<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมครับ ในที่สุดนะครับวันนี้มันก็มาถึงแล้ว นั่นก็คือวันที่ผมนั้นจะได้รีวิวเจ้าลูกรักตัวใหม่ ก็คือเจ้าทัตสึมากิร่างสองนี่แหละ และคือตอนนี้เว้ยผมเนี่ยเพิ่งไปกดอัปเดต ไอ ดี มาใหม่เว้ยทำให้เสียงของทัตสึมากิร่างสองของผมตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเว้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูนะ เสียงนี้เนี่ยจะเป็นเสียงสำหรับ ไอ ดี ของผมคนเดียวเลยนะ คนอื่นจะไม่มีแบบนี้ ลองฟังดูนะคุณผู้ชมมันจะเป็นเสียงแบบว่า limited สุดๆไปเลย เอ้าลองฟังดูดิ
ไฟไข่เฮียเต
มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า ในวันนี้นะครับผมจะมาทำการปั้นทัตสึมากิเข้าทีมหลัก และแถมยังเป็นทัตสึมากิห้าดาวอีกด้วย และนี่ก็คือตัวลูกรักตัวใหม่ของผมใช่ไหมคุณผู้ชมลองดูพลังของเจ้าทัตสึมากิตัวนี้สิสามล้านสองแสนแปดหมื่นนะฮะ แล้วดูนี่คุณสมบัติของมันพลังโจมตีที่ผมปั้นไปทั้งหมดก็หกแสนสี่หมื่นแล้วก็ เอช พี เนี่ยสองล้านสองแสนแล้วก็ความเร็วหกร้อยหกสิบเอ็ดอัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำห้าดาวกันเลยดีกว่านะฮะแต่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 ว่าก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย เอาเราไปลุยกันทำห้าดาวกันเลย ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการอัปเกรดไปตั้งแต่ในคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมว่าเราเนี่ยเกือบจะทำห้าดาวได้อยู่แล้ว มันขาดอีกแค่นิดเดียวเองเท่านั้น และตอนนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมเศษครบแล้ว และเมื่อเราทำขึ้นห้าดาวเนี่ยมันก็จะอัพ skill passive เพิ่มขึ้นไป เอาเป็นว่าผมก็จะสรุปนะครับว่าถ้าเราอัพขึ้นห้าดาวเนี่ยมันก็จะอึดถึกทนขึ้นนั่นเอง มันก็จะตายยากขึ้นนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ไม่ต้องพูดเยอะแล้วก็อัพไปเลยแล้วกันกับการขึ้นห้าดาว เพิ่มมา สี่พันสี่ร้อย ปลดล็อกขีดจำกัดโอ้โหเพิ่มมาอีก หมื่นสองพัน เพิ่มความแข็งแกร่งของยอด Ultimate S
余裕よ、ほんとバカね。
และตอนนี้นะครับพลังรวมของทัตสึมากิของเรานั้นก็เพิ่มมาเป็นสามล้านสามแสนส่วนตรงการ์ดพิเศษตรงนี้เนี่ยไอเทมเฉพาะผมก็ทำขึ้นสองดาวไปแล้ว แล้วก็ตรงตราเฉพาะเนี่ยผมก็ทำขึ้นห้าดาวไปแล้ว แล้วก็อัพทั้งสองเวลเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเก้าด้วย ส่วนอุปกรณ์เนี่ยนะคุณผู้ชมผมจะเล่นเป็นโจมตีความเร็วนะครับสองชิ้น แล้วก็เน้นโจมตีโจมตีไปเลยทั้งหมดนะครับอีกสองชิ้น ตามนี้เลยนะฮะจะไม่ได้ใส่เป็นเซตนะ แล้วก็ตรงส่วนของการ์ด buff เนี่ยนะคุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่าผมได้ของดีมาเว้ยลองดูตรงที่การ์ดแรกกันก่อนเลย ตรงการ์ดนี้เนี่ยผมได้โจมตีมา หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมแล้วผมก็ไปได้โบนัส speed มาเว้ยเนี่ยได้โบนัส speed มาสองช่องเลยนะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วก็การ์ด buff อันต่อไปเนี่ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พลังโจมตีมาทั้งหมดสามช่อง แล้วก็อัตรา critical หนึ่งช่อง แล้วก็นี่อันสุดท้ายเลยภูมิใจนำเสนอสุดๆนี่ครับคุณผู้ชมการ์ด buff ระดับ S อันนี้เนี่ยมาใช้พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยพลังป้องกันเนี่ยกากมากลด damage โบนัสเนี่ยกากเหมือนกัน แล้วก็พลัง เอช พี เพิ่มมา หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ดีของอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูนี่เพิ่มกระหน่ำในสถานะกระหน่ำก่อนบุกเพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มเยอะมากเลยนะ ตามที่ผมเข้าใจเนี่ยนะฮะมาถึงเนี่ยเราติดสถานะกระหน่ำใช่ไหมมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีไปอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตามที่ผมเข้าใจเนี่ยคือแบบนี้นะทำเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะโกงมากเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้า off อันนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ได้มาจากการรีธรรมดาเลยผมกดตีบวกไปนี่แหละแล้วมันก็ติดมานะฮะไม่น่าเชื่อ คนหล่อเท่มันก็มักจะโชคดีอย่างนี้แหละนะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องธรรมดา และผมเนี่ยก็จะเอาทัตสึมากินะครับมา combo กับเจ้านี่วัคซีนแมนร่างสองเอ้ยไม่ใช่ วัคซีนแมนร่างสองมาจากไหนวะเจ้าวัคซีนแมนเฉยๆเอามาทำ damage ระเบิดเพิ่มขึ้นให้กับทั้งทีมของอีกฝั่งแล้วคุณผู้ชมดู เอช พี ของวัคซีนแมนของผมนี่สองล้านห้าแสนนะคือเจ้าวัคซีนแมนเนี่ยผมจะเน้นแค่ยืนเฉยๆยืนให้มันยืนเฉยๆนั่นแหละแล้วก็ใช้ passive ของมันในการระเบิดคู่ต่อสู้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูรีวิวทัตสึมากิของผมนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมฟังนี่ก่อนเจ้าตัวนี้เจ้าวายร้ายตัวนี้นี่ใช่ฮะคุณผู้ชมเจ้าจีนอสตัวนี้แหละที่เป็นจีนอสร่างสองเนี่ยเป็นตัวที่ผมเนี่ยเกลียดมากๆเกลียดที่สุดในตอนนี้แหละคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ทัตสึมากิมันยังไม่เข้าเนี่ยมันก็ยังไม่อะไรนะผมก็ชอบมันผมก็ปั้นมันแต่ว่าพอทัตสึมากิเข้ามาปุ๊บเกลียดมันปั๊บเลยนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวจีนอสตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ เมต้า สุดๆไปเลยเป็นตัวที่โหดที่สุดโกงที่สุดแล้วนะฮะตอนนี้และคนในเซิร์ฟเวอร์สิบสองตอนนี้เนี่ยเขาก็ปั้นมันกันหมดทุกคนเลยและแถมแต่ละคนเนี่ยปั้นกันโหดมากๆและการที่เราจะเอาลูกรักของเราทัตสึมากิเนี่ยแม่สาวสุดเซ็กซี่สุดบอบบางตัวนี้เนี่ยไปรับ damage เจ้าจีนอสเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงมันแรงเกินไปคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่ามันแรงเกินอย่างที่หลายๆช่องเขาบอกกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทัตสึมากิมันยังเล่นไม่ได้ใช่ไหมต้องรอคอปูบอมมาก่อนถึงจะสามารถเล่นได้เฮ้ยไม่รู้จะด่าจีนอสว่าอะไรดีด่าแบบนี้ละกันไอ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 ตัวขี้โกงไอไอตัว meta ไอตัวยิงแรงไอตัวระเบิดปืนจักรกลไอไอไอดัดแปลงเทอร์โบไอ skill พุ่งจรวดเอาละนะคุณผู้ชมได้เวลาที่เราในเจ้าทัตสึมากิเนี่ยไปทดสอบฝีมือในลานประลองละและนี่ก็คือทีมปกติของผมนะฮะก่อนที่จะมีทัตสึมากิเนี่ยเข้ามาแน่นอนครับว่าเราเพิ่งด่าจีนอสไปใช่ไหมเราจะไม่ใช้จีนอสในวันนี้ให้คนอื่นเนี่ยเขาใช้ไปเลยผมจะไม่ใช้จีนอสผมจะเอาทัตสึมากิมาแทนจีนอสแล้วก็จะเอาเจ้าวัคซีนแมนเนี่ยมาแทนฟินิกแมนด้วยเอาวัคซีนแมนยืนหลังดีกว่าเออแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือ combo ที่ผมจะใช้ในวันนี้ Watch Dog Man ออกเป็นตัวแรกแล้วก็ทัตสึมากิออกตัวที่สองแล้วก็ Mosquito Girl เนี่ยออกเป็นตัวที่สามเราจะให้ทั้งสามตัวนี้เนี่ยทำการโจมตี ulti ทั้งสามตัวเลยแต่ว่า key man แห่งชัยชนะของเราเนี่ยคือเจ้านี่ครับวัคซีนแมนขอแค่วัคซีนแมนก็ผมเนี่ยยืนอึดถึกทนไปนานๆไปเรื่อยๆเนี่ยทีมของเขาเนี่ยก็จะโดน damage ระเบิดของ passive วัคซีนแมนเนี่ยกัดกร่อนไปเรื่อยๆจนตายยังไงล่ะ <laughs> ลองกับอันดับที่สิบกันก่อนเลยดีกว่าอันดับที่สิบไม่ใช่คุณนายบีจีนเอ็นนะไม่ใช่ชื่อช่องเขานะหมายถึงอันดับที่สิบในลานประลองนี่แหละคุณหมี่เจี้ยวชังมอหมิงซื่อซีลีน่าพลังของเขาเนี่ยนะครับก็สิบสามล้านและทีมของเขาเนี่ยก็จะมีจีนอสโอ้โหแล้วมีหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยไงมา boost damage ให้จีนอสเนี่ยยิงแรงขึ้นไปอีกตัว meta อย่างนั้นเหรองั้นขอลองหน่อยละกันนะตัว meta มาเลยครับคุณผู้ชมมาถึงผมเรียงความเร็วให้กับเจ้าหมาแล้วหมาผมเปิดไปก่อนเลยแล้วซัดหน้าเข้าไปซัดหน้าเข้าไปเร็วซึบตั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 บแล้วซัดเข้าไปดู damage ครับคุณผู้ชมหกล้านสองแสนครับเขาตายไปถึงหนึ่งตัวครับแล้วผมก็ทำการฟูยุไคเกียเต้ยกเขาลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ล่วงลงมาครับเจ็ดล้านสี่แสน
เฮียติ
damage แต่ว่า damage ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ damage มันจะแรงอยู่ตรงที่มันระเบิดคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนี่ครับมันจะระเบิดแรงมากๆดูคุณผู้ชมดูโดนไปเท่าไหร่สองล้านเจ็ดแสนแล้วดูก็ปาดไปหนึ่งทีแปดล้านสองครับตายแล้วดูนี่ยุงเขาไม่ได้ตีโอ้โหยุงแตกไปเลยครับคุณผู้ชมโดนไล่ต่อยไปธรรมดาครับเอาละครับเขาก็ได้สารเซนโกเซโกขึ้นมาแล้วดู damage สิบห้าล้านแต่ว่าแถวหลังผมยังไม่ตายครับเพราะมีพ่อหนุ่มดักชัย รับ damage อยู่และนี่ครับตีเข้าไปธรรมดาครับตี critical ด้วยแล้วก็ได้เวลาเริ่ม turn ใหม่ครับ skill ultimate รอบที่สองครับนี่คุณผู้ชมเลื่อนฟ้าทลายหินนะฮะมหานภามหานาทีแล้วหมาเขาก็สวนกลับคืนมาด้วย
โอ้ยไข่เฮียติ
skill เดียวกันครับแล้วก็สองล้านสามแสน damage มาผมยังยิงได้สบายๆแล้วก็ทุบไปแล้วชายแถบทุ่มไปหนึ่งทีตีกระดูกแตกไปครับนี่ครับรับ damage ไปหนึ่งทีแล้วก็จีนอสครับเขา ulti มารอบที่สองแล้วยังทน damage ได้หรือเปล่าโอ้ยังทน damage ได้ครับคุณผู้ชมแถวหลังของผมนะฮะตอนนี้โอ้แล้วเขาก็ได้ยกชิดจ้วงแทงแล้วก็ยิงผมเข้ามาครับคุณผู้ชมเก้าล้านหกแสนแล้วก็ยังไม่ตายโอ้โหยังอึดแถวหลังผมยังอึดอ้าวเป็นยังไงไม่ต้องมีจีนอสก็ชนะได้เอาเรามาดูใครกันต่อดีคนนี้ดีกว่าขึ้นมาพอดีเลยนะครับคุณ อาร์ บี บี อันอยู่อันดับที่สิบแปดอยู่อันดับที่สิบแปดก็จริงแต่พลังลบเขาเนี่ยสิบเจ็ดล้านเลยนะคุณผู้ชมโคตรจะเยอะแต่เขาไม่มีเจ้า Watchdog Man นะเอาล่ะเดี๋ยวลองดูกันเลยดีกว่า มาเลยครับคุณผู้ชมมาถึงก็เหมือนเดิมครับมาผมเปิดไปก่อนเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับพลังเล่กลเด้งมาก่อนแล้วก็ skill ไปอัดเข้าไปเต็มๆหน้าเจ็ดล้านห้าแสน damage เกือบแตกไปถึงสองตัวเขาสับคือมาหนึ่งทีตีกระใส่ท้องไปแล้วผมก็ได้ใช้เวลา
โอ้ยไข่เฮียติ
skill ulti ครับเลื่อนหินทลายนภายอดเลยทุยลอยขึ้นไปบนอากาศครับโดน damage ไปเก้าล้านแล้วเขาติดสนามพลังไปถึงห้าตัวคุณผู้ชมแล้วดูครับโดนระเบิด damage ครับนี่โดนระเบิดเรื่อยๆจนแตกไปหนึ่งโอ้โหและนี่ครับเขาได้ ulti ขึ้นมาครับโดยเจ้าจีนอสแต่ว่าก็ตายไปแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองแล้วผมก็ได้ทำการปาดเข้าไปที่แถวหลังเต็มๆครับแล้วก็จีนอสครับถึงกับหมูกำหัวใจไว้เลยครับแล้วก็ลงไปทรุดอยู่กับพื้นทรุดไม่ใช่เทพแต่ว่าทรุดคือจีนอสของเขานั่นเองแล้วเขาก็สับคือมาหนึ่งทีครับหนึ่งล้านหกแสน damage แล้วก็ติดรูสีทองไปและฟินิกแมนครับโอ้โหโดนโดน combo เผาแถวหลังเต็มๆวิฟินิกแมนเผามันแรงมากคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่ตายครับเอาละครับเกียโรไล่ตีมาหนึ่งทีตัวอะไรไล่ตีครับกาโรไล่ตีมาธรรมดาแต่ว่าก็โดนระเบิดอ่ะจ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 บเลยอย่างนั้นเลยอยู่อันดับเก้ามันนานขอลองสู้กันอันดับที่เจ็ดหน่อยดีกว่านะฮะอันดับที่เจ็ดเนี่ยชื่อเขาก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแต่ว่าพลังของเขาเนี่ยอ่านออกอย่างแน่นอนกับสิบแปดล้านได้ดูทีมเขาดิเขาเล่นทีมเหมือนเราเลยนะแต่ว่ามีเจ้าจีนอสเนี่ยเข้ามาใช่ไหมเราไม่มีเจ้าจีนอสนะทีมของเราเนี่ยเดี๋ยวลองดูดีกว่านะครับว่าอันดับที่เจ็ดเนี่ยผมจะสามารถช่วงชิงอันดับที่เจ็ดได้หรือเปล่า มาแล้วครับคุณผู้ชมมาถึงก็เหมือนเดิมครับผมให้เจ้าหมาเนี่ยเปิดฉากทำการเริ่มโจมตีไปก่อนเลยครับแล้วหมาก็เห่าหอนแล้วก็ skill ข่วนกรงเล็บอือกรงเล็บมือนาง <laughs> แล้วก็ skill เข้าไปครับทัตสึมากิเขาเกือบตายแล้วผมก็ทำการยกเขาลอยออกไปนอกอากาศแล้วดูนี่คุณผู้ชมโอ้เรียบร้อยครับทัตสึมากิเขาตายไปพร้อมกับเจ้าพิกโกโลแล้วผมก็ปาดเข้าไปที่แถวหลังเต็มๆครับหกล้านสี่แสน
โอ้ยไข่เฮียติ
damage ครับแต่ว่ายังไม่ติดไม่ดับไม่ดิ้นนะโอเคแล้วก็หักคอเข้าไปหนึ่งทีครับตีกระดูกแตกสีแดงไปมันเกือบจะติดไม่ดับแล้วนะฮะแล้วเขาก็ปาดขึ้นมาครับแล้วก็รับ damage ไปเต็มๆครับพ่อหนุ่มดักชายของเรานี่ไม่มีอะไรครับไม่เป็นไรเลยอ้าวแล้วจังหวะนี้ครับอยู่ดีๆก็โดนระเบิดสนามพลังเข้าไปครับแล้วก็เหมือนเดิมครับทัตสึมากิผมทำการ ultimate รอบที่สองครับคุณผู้ชมแล้วก็ยกเข้าไปครับติดสนามพลังไปทั้งหมดทุกๆตัวเลยสี่ตัวแล้วก็ไล่ตีไปหนึ่งทีครับแล้วยุงเขาก็ตายแล้วครับเรียบร้อยครับนอนเทงเต้งไปแล้วก็ปาดอีกหนึ่งตัวครับนอนเทงเต้งแบบสองตัวแบบรวดเร็วเอาละนะคุณผู้ชมจ่าตาจีนอสเขาบ้างครับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ยกชิดจ้วงแทงยิงทีมผมเข้ามาครับเต็มๆครับหูยี่สิบล้านยิงมาแบบถูกหลักอนามัยมากๆเลยนะเจ้าวัคซีนแมนถึงกับแตกไปเลยแล้วก็นี่ครับตาทีมผมเหมือนเดิมคุณผู้ชมรอบที่สามกับเจ้าหมา
โอ้ยไข่เฮียติ
skill ทีมใส่ทีมเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยไม่หมาเขายังไม่ตายนะแล้วก็ได้เวลาปาดครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับช็อตนี้ปาดสวยมากๆครับคุณผู้ชม เป็นยังไงไม่ต้องมีจีนอสก็สามารถชนะได้เหรือวะเนี่ยอันนี้ขนาดปูบอมยังไม่เข้านะเนี่ยคุณผู้ชมยังโหดขนาดนี้เอาละครับคุณผู้ชมก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะสำหรับทัตสึมากิที่ผมได้ทำการปั้นไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าต้องรอคอปูบอมจริงๆคอปูบอมมาเนี่ยทัตสึมากิจะเฉิดฉายแบบว่าสุดยอดเลยนะใครที่มีทัตสึมากินะครับก็ยังไม่ต้องรีบปั้นขึ้นห้าดาวแบบผมหรอกค่อยๆปั้นไปก็ได้นะอันนี้ผมจะปั้นทำคอนเทนต์ไงโอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยส่วนคลิปนี้นะฮะผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนเอาไว้เจอกันเมื่อเราเจอกันขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงๆเลยนะฮะไปละจุ๊บจุ๊บ